สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากรีดยางพามาหยอดน้ำกรดเนาะจ้ะ ตื่นยามเช้ามานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดแล้วก็จั่งอั่น เขาเมียอั่นเฮ็ดเข่งปลาทู แต่ว่ามื้อนี้สิพาลงไปเบิ่งนาปังไปปิดน้ำนาปังก่อน ผู้มานำก็อยากเมียล่ะพี่น้องเอ้ย มานำซุมื้อก็แอ่วหมู่คุมื้อ ส่วนแต่หมู่เมียเวียกบ่แล้ว โฟกัสหวัดดีค่ะเนี่ย เอามาหวัดดีได้ไหมล่ะ แล้ว เออเอาหวัดดีเนี่ย ลีลาแท้วะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
หวัดดีนำ
บาย
หวัดดีนำ จ้าพี่น้องอัน ยามมื้อคืนนั่นพ่อบ้านเพิ่นก็มากรีดไว้จ้า ยามมื้อคืนพ่อบ้านเพิ่นมากรีดไว้แต่ว่ายามเว็นนี่เพิ่นไปเฮ็ดงาน สวยจักหน่อยก็พากันออกออกมาหยอดน้ำกรด ยางก็บ่หลายดอกพี่น้อง ขายก็ได้งวดละสามพันกว่าพอได้ใช้ สิพาลงไปเบิ่งนาปังจ้าไปเบิ่งดูอั่นมันสิได้ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบ่คือเหลียงคักเหลียงแหน่ค่ะ
เฮ็ดหน่อยให้
ไคอยู่พี่น้องเนี่ยบ่เหลียงปานใด ฟังทางพู้นว่ามันสิพอเกี่ยวโลดเหลียงล่ะ
เนาะของเจ้าของก็เลี้ยงลูก
ท่วมทาง
ไม่ รถมาจอด ย่าจะสาบไว้มันงาม เนาะ
เออ
ความสิบ่งามเนี่ย ผู้ใดสิมาอยู่นี่คนก็ไปเฮ็ดเวียก
ฟังทางพู้นเหลืองคักอื้อ
โอ้พุ่นน่ะเลี้ยงคักเลี้ยงแน่ว่าแม่น ว่างบ่ลูก ว่าแม่นเราบ่เกี่ยวหรอกบ่ฟังทางนั้น
พู้นพี่น้องฟังทางพู้นก็เหลืองคัก พู้นเหลียวไปพู้นไกลไกลพู้น คาหนาวพี่น้องเอ้ย ข้าวถูกฝน เอ้ย อั่น ข้าว อั่น หนาว เว้าผิด โอ๊ย เว้าผิดเว้าถูก ข้าวมันหนาวมันเลยบ่ขึ้นพี่น้องมันเหลือง อันนี้ไคแหน่นี่ เขียวอยู่ มาย้ายท่อ ลงไร่นี้เต็มแล้วบัดย้ายไปใส่ทางพู้นบัดนี้ มื่นลงน้ำเด้อ เริ่มสิฮ้อนแล้วพี่น้อง เริ่มใกล้สิได้มาเอาปลาเหอะแล้วล่ะติ ปลาเป็นตามีอยู่พี่น้อง ในเหอะมันติ่งอยู่แหม โอ้รำคาญเสียง สูบน้ำเลยเด้อจ้ะ ฟังทางพุ่นเหลืองพี่น้อง ข้าวเหลือง อันนี้ไคแน่ แล้วก็ย่างนำก้นคัก ตกคันแท่นะแม่สิบ่ล้างเอาเบิ่ง มักย่างนำก้นคักหลาย